ในเวลาเดียวกันนอกโลกแห่งความเป็นจริงในวิทยาเขตที่สี่ผู้อำนวยการจัวจินลงรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อได้ยินว่านักเรียนทุกคนผ่านหมู่บ้านฝันร้ายได้ แต่ลีออนและคนอื่นๆยังไม่กลับมา เขาสับสนคิดว่าพวกเขาเปิดใช้งานภารกิจลับหรือเปล่าเขารู้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆและพวกเขาทำภารกิจสำเร็จ พวกเขาจะสามารถเลือกจากมหาวิทยาลัยใดก็ได้ในประเทศโดยอิงจากความสำเร็จนั้นเพียงอย่างเดียวแต่การเริ่มภารกิจลับนั้นมักจะอันตรายอย่างยิ่ง และนี่คือภารกิจลับของหมู่บ้านฝันร้ายและพวกเขาทั้งหมดเป็นมือใหม่ พวกเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะทำสำเร็จในภายหลังในหมู่บ้านฝันร้ายหรือไม่ แมฟ ถามลีออนว่าพวกเขาควรทำอย่างไรตอนนี้แมฟพูดว่า ระดับของฉันอยู่ที่ระดับสามเท่านั้น และระดับของทุกคนควรจะเท่ากันกับความอ่อนแอที่เรากำลังเข้าสู่ภารกิจลับซึ่งจะเป็นการฆ่าตัวตาย โซก็เห็นด้วยกับเขาเช่นกันโดยกล่าวว่าเนื่องจากพวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหัวใจแห่งฝันร้ายนี้พวกเขาจะไปหามันที่ไหน สาวผมขาวถามลีออนว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาต้องปลุกหัวหน้าหมู่บ้านวอนและคนอื่นๆเท่านั้นและไม่จำเป็นต้องทำลายหินสีดำในตอนแรกมันเป็นฝั่งของกระทิง เพราะลีออนไม่ได้ ลองคิดดูก่อนแต่ก่อนที่ลอนพูดอะไรก็ได้เย็นจิกระโดดและพูดว่าฉันรู้ว่าในโลกอื่นภารกิจที่ซ่อนอยู่คือโอกาสที่คนคน หนึ่งสามารถสะดุดเจอได้แต่ไม่มองหา ดังนั้นลีออนต้องรู้มาตลอดว่าการทำลายหินสีดำจะเปิดใช้งานโลกที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นเขาจึงขอให้พวกเขาทำลายมันไปกับเขา เขาโอบกอดลอนและขอบคุณเขาที่ลีโอนไม่รับภารกิจที่ซ่อนอยู่ด้วยตัวเองและยินดีที่จะพาพวกเขามาเพื่อคว้าโอกาสนี้ร่วมกันแมฟไม่คิดว่าลีออน จะทำได้ ยินดีที่จะแบ่งปันโอกาสแบบนี้เขาคิดว่าคุณแค่รอลีออนแม้ว่าฉันอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณในการฝึกมือใหม่ ฉันจะทำภารกิจที่ซ่อนอยู่นี้ให้สำเร็จก่อนคุณอย่างแน่นอนเมื่อพวกเขาทั้งหมดกำลังพูดคุยกันทันใดนั้นสัตว์ประหลาดฝันร้ายระดับห้าหลายตัวก็เริ่มโจมตีพวกเขา สัตว์ประหลาดเหล่านี้สามารถพูดได้และพวกมันพูดเพียงคำเดียวว่าพวกเขาต้องการฆ่าพวกมันทั้งหมดทุกคนกลัวมาก หลังจากเห็นพวกมันจำนวนมากเข้ามาพร้อมกันหนุ่ม ดับเบิลยู พูดว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะพวกมันทั้งหมดได้สาวผมขาวถามหนุ่ม ดับเบิลยู อย่าวิ่งออกไปคนเดียวเธอบอกให้ซีอูอาเตรียมตัวรักษา เธอใช้เวทมนต์โลกของเธอเพื่อหยุดฝันร้ายเหล่านั้นตลอดเวลาอย่างกังซีใช้เวทมนต์ยับยั้งและผูกมัดเพื่อหยุดพวกมัน จากนั้นจึงขอให้ แม็ก โจมตีพวกมันโดยใช้ดาบของเขาแม็กใช้การโจมตีทำลายการป้องกันเพื่อโจมตีฝันร้ายแต่ฝันร้ายกลับสูญเสียพลังชีวิตเพียงสิบหน่วยแม็กสับสนจริงๆเมื่อคิดว่าทำไมเขาถึงสร้างความเสียหายได้เพียงสิบหน่วยและลอนก็โจมตีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวที่อีกฝั่งซูอาขอให้ แม็ก รีบหน่อยเพราะมานาของเธอกำลังจะหมดแล้ว ซูอาเกือบจะหมด เอช พี สองแล้วแต่ทันใดนั้นลีออนก็ฆ่าฝันร้ายได้สำเร็จด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และระบบก็แจ้งเตือนว่าตรวจพบว่าผู้เล่นลีออนได้จัดการกับฝันร้ายด้วยการโจมตีระยะประชิดเขาได้รับแต้มสถิติฟรีหนึ่งแต้มนอกจากนี้เขายังได้รับประสบการณ์สิบ แต้มอีกด้วยเด็กสาวผมขาวขอให้ลีออนระวังตัวไว้เพราะอีกสองคนกำลังมาทางเขาแต่เมื่อพวกเขาโจมตีลีออนเขาก็ฆ่าพวกมันได้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว หลังจากเอาชนะสัตว์ประหลาดฝันร้ายทั้งสองตัวนี้ได้เขาก็ได้รับแกนสัตว์ประหลาดเขากล่าวว่าตามที่คาดไว้จากโลกที่ซ่อนอยู่ สูง รางวัลเขาขอให้ระบบแสดงรางวัลของเขาและเขาได้รับสร้อยคอของแฟร์ตัวน้อยระดับคือ F ระดับและผลที่ได้คือเพิ่มความเสียหายจากทักษะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อจำกัดบทบาทของเมดลีออนคิดว่าแม้ว่ามันจะไม่แย่เลย ในฐานะอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง เนื่องจากลีออนไม่สามารถปลดปล่อยทักษะใดๆได้เขาก็อาจจะมอบให้กับยอง ดับเบิลยู ก็ได้หลังจากฆ่าฝันร้ายทั้งหมดแล้วทุกคนมีความสุขมาก โดยบอกว่าทุกคนทำงานร่วมกันได้ดี ลอนขัดจังหวะและขอให้พวกเขาปล่อยเราไปและค้นหาฝันร้ายต่อไปเพื่อฆ่าลอนมีความสุขมาก เพราะเขาแค่ต้องฆ่าฝันร้ายอีกอันหนึ่ง และเขาจะสามารถ level up เป็นเลเวลเกนได้และเขายังมีโอกาสสูงมากที่จะมีอุปกรณ์ปรากฏขึ้นสำหรับตัวเอง โดยคิดว่าภารกิจที่ซ่อนอยู่นี้เป็นสิ่งที่เด็กๆใจร้ายถามลีออนว่าภารกิจที่ซ่อนอยู่เป็นอะไรบางอย่างที่คล้ายกับการให้พวกเขานำหัวใจแห่งฝันร้ายกลับคืนมาลีออนตอบว่าหัวใจแห่งฝันร้ายต้องอยู่ในฝันร้าย ดังนั้นพวกเขาจะไม่ผิดพลาดในการฆ่าฝันร้ายเขาขอให้พวกเขาทำตามแต่ขณะที่ลีออนก้าวต่อไป เขาก็เปิดใช้งานกับดักทันใดนั้น พื้นดินก็ถล่มลงมาและทุกคนก็ตกลงไปในห้องใต้ดินลีออนล้มลงแต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บลีออนกำลังคิดว่าพวกเขาตกลงไปที่ไหนและทำไมพื้นถึงนุ่มและนิ่ม เหตุผลที่มันนุ่มก็เพราะลีออนตกลงไปที่ก้นของหยางเหมยเขาจึงขอให้ลีออนขยับจากก้นของเขา ลีออนตกใจมากเมื่อเขาพบว่าทำไมพื้นถึงนุ่มขนาดนั้นหลังจากที่ขยับจากหยางหยินลีออนลุกขึ้นยืนและถามทุกคนว่าพวกเขาโอเคหรือไม่ทุกคนตอบว่าพวกเขาโอเค หยางจี้ถามว่าทำไมถึงมีกลิ่นแรงมาก ที่นี่พวกเขาตกลงไปในท่อระบายน้ำหรือเปล่าสู้อธิบายว่าที่นี่ไม่ได้มีการระบายอากาศศพและอุจจาระของสัตว์เล็ก ฮ่าฮ่า และสิ่งอื่นๆที่จะเน่าเปื่อยที่นี่ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติมากที่จะมีกลิ่นแต่ทันใดนั้นสู้ก็สังเกตเห็นบางอย่างเธอจึงบอกพวกเขาว่ามันไม่ถูกต้อง และขอให้พวกเขามองไปตรงนั้นมันคือกลิ่นลมหายใจของมันเมื่อทุกคนหันหัวไปที่จุดที่สู้ชี้ พวกเขาทั้งหมดก็ตกใจเพราะมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กำลังนอนหลับอยู่ตรงหน้าพวกเขานี่คือบอสระดับสิบมอนสเตอร์ราชาฝันร้ายมอนสเตอร์ตัวนี้ พลังชีวิตคือหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระบบเตือนพวกเขาอย่างอ่อนโยนว่าการปลุกการชักราชราชาติจะทำให้เกิดการล่าอย่างบ้าคลั่ง หลังจากเห็นมอนสเตอร์บอสลีออนคิดว่านี่คือสิ่งที่บอสหายากเป็นอย่างไร มันอยู่ที่ระดับสิบเช่นเดียวกับราชาโครงกระดูกแต่ราชาฝันร้ายนี้แข็งแกร่งกว่ามาก ยังเหวินถามทุกคนว่าหัวใจของฝันร้ายจะไม่ใช่หัวใจของราชาฝันร้ายคนนี้หรือไม่สาวผมขาว ซียู ถามทุกคนว่าทำไมไม่หาวิธีบังคับให้ออกจากภารกิจที่ซ่อนอยู่นี้ โดยคิดว่ามันมี หกสิบห้า โจมตีและมันจะสามารถเปลี่ยนเธอและโลกของเขาให้กลายเป็นเนื้อบดได้ในเวลาไม่นานแม็กก็เห็นด้วยแต่เขาไม่อยากแสดงให้เห็นว่าเขากลัว ดังนั้นเขาจึงบอกทุกคนว่าเนื่องจากพวกเขาพูดแบบนั้น เขาจะปล่อยราชาฝันร้ายนี้ไปก่อนแต่ลอนไม่เห็นด้วยกับพวกเขา เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเอาชนะสัตว์ประหลาดฝันร้ายนี้ได้เขากำลังคิดว่า เนื่องจากตอนนี้เขามีพลังหนึ่งร้อยหนึ่งพร้อมกับกล้ามเนื้อสร้างปาฏิหาริย์เขาจึงมีพลังโจมตี สองร้อยสอง พร้อมกับความเสียหายที่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแหวนแห่งโครงกระดูก ราชาการโจมตีครั้งแรกของเขาจะสามารถทำลายพลังชีวิตของราชาฝันร้ายได้หนึ่งในสามส่วน สิ่งที่เหลืออยู่คือการโจมตีจุดอ่อนของราชาฝันร้ายสามหรือสี่ครั้งไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่าราชาฝันร้ายแต่ ลีออน รู้ว่าแผนนี้เหมือนกับการดึงเกาลัดออกจากกองไฟถ้าเขายุ่งเหยิงเมื่อเขาจะถูกฆ่าโดยฝันร้าย ราชาหยางบอกว่าตรวจสอบว่าไลออนมีไข้หรือไม่เพราะลอนบอกเขาว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะเอาชนะสัตว์ประหลาดสูงสิบเมตรนี้ได้ ลอนขอให้พวกเขาฟังเขา เขากล่าวว่าแม้ว่าสถิติของราชาฝันร้ายจะสูงแต่จุดอ่อนที่ชัดเจนคือการป้องกันโดยใช้จุดแข็งของพวกเขาเพื่อต่อต้านจุดอ่อนของมัน พวกเขาอาจไม่มีโอกาสชนะเลยโซยุเข้าใจว่าไลออนต้องการทำอะไรเธออธิบายว่าลอนต้องการพวกเขาเพื่อดึงดูดความสนใจของราชาฝันร้าย ลอนบอกพวกเขาตราบใดที่พวกเขาทั้งหมดช่วยให้เขามีโอกาสโจมตีเขาสาบานว่า เขาจะสามารถฆ่าราชาฝันร้ายได้ราชาไลออนยอมรับว่ามันอันตรายมาก ความคล่องแคล่วของราชาฝันร้ายสูงกว่าพวกเขาและเขากลัวว่าไม่มีใครจะ สามารถทนต่อการโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียวด้วยปริมาณการโจมตีที่มันมี ดังนั้นทั้งสี่คนต้องร่วมมือกันเพื่อยับยั้งมันทุกคนเห็นด้วยกับคำพูดของลีออนว่าพวกเขาเชื่อเขาสิว่าชีวิตอยู่ในมือของลอน แม็ฟ ถามลีออนด้วยว่าอย่าพยายามอดถ้าเขาทำไม่ได้มันคงไม่น่าละอายถ้าพวกเขาหนีจากบอสที่แข็งแกร่งขนาดนั้นลอนขอให้พวกเขาผ่อนคลายโดยบอกว่าเขามั่นใจในแผนของเขา จากนั้นหลังจากพักผ่อนสักพักลอนก็กระโดดขึ้นไปบนราชาแห่งฝันร้ายเพราะตราบใดที่พวกเขาไม่โจมตี ราชาแห่งฝันร้ายเขาจะไม่ตื่น ลีออนรู้ว่าการโจมตีครั้งแรกนั้นสำคัญที่สุดเขาต้องหาจุดที่อ่อนแอที่สุดของราชาแห่งฝันร้ายและทันใดนั้น เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เปล่งประกายที่หลังของราชาแห่งฝันร้ายสิ่งนั้นสั่นเหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจ ลอนคิดว่านี่ต้องเป็นจุดอ่อนของราชาแห่งฝันร้าย เขาจึงยกไม้เท้าขึ้น และเตรียมโจมตีราชาแห่งฝันร้ายด้วยพลังเต็มที่และเมื่อเขากำลังจะโจมตี เอฟเฟกต์ของแหวนแห่งราชาแห่งฝันร้ายก็ถูกเปิดใช้งานการโจมตีของลีออน สร้างความเสียหาย ห้าร้อยแปด damage ทุกคนต่างตกใจกับราชาแห่งฝันร้ายเมื่อเห็นว่าลีออนสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหน จัดการโดยคิดว่านี่คือความเสียหายแบบที่นักเวทสามารถทำได้ทันใดนั้นระบบแจ้งเตือน ก็เด้งขึ้นมาว่าผู้เล่นนอลีออนได้ทำลายหัวใจของฝันร้าย ภารกิจกำลังถูกเปลี่ยนแปลงในขณะนั้น ราชาฝันร้ายก็ตื่นขึ้นมีข้อความจากระบบอีกข้อความว่าภารกิจได้รับการเปลี่ยนแปลงสำเร็จแล้ว ภารกิจปัจจุบันคือการฆ่าราชาฝันร้ายความยากของภารกิจนี้คือระดับตื่น ราชาฝันร้ายคำรามอย่างดังในถ้ำลีออนลงมาจาก มันกลับมาแล้ว และขอให้ทุกคนเตรียมพร้อม เขาบอกให้ทุกคนทำตามแผนของพวกเขา และช่วยให้เขามีโอกาสโจมตีราชาฝันร้ายมองดูพวกเขาทั้งหมดแล้วตะโกนว่าฉันจะฆ่ามนุษย์ทั้งหมด